กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะ วันพีซเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาแล้ว store ไทยนะครับ แต่เป็นภาษาจีนนะฮะน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมก็มาพร้อมโค้ดแจกนะฮะ เพียบเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นกีฬา store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซซโลคาบา พับจี Free Fire อาร์ วี โปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact พับ จี Free Fire มีหมดนะฮะ รับเติมทุกแพ็คไปดูได้ที่แพ็คร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็นี่เลยนะผม นี่นะฮะ นี่ฝากไปด้วยสลับ ซี โอ เอ นะฮะรับเติมทุกแพ็คแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางมีหมดนะฮะใครที่เล่นอยู่ก็รับเติมหมดนะฮะ จักรวาล Ragnarok Summoners War ทุกเวอร์ชันมีหมดนะฮะกันดั้มนะฮะ นี่กันดั้มใครสะสมตัวละครตู้ใหม่นะฮะก็มาแล้วก็เติมกับแพ็คเราได้นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม อ่ะเกมนี้นะฮะก่อนจะเข้ามา ให้เลือกสีเหลืองอันซ้ายนะฮะเพื่อลงทะเบียน ก็ตั้งชื่อเราชื่ออะไรรหัสผ่าน นะสองครั้งแล้วก็อีเมลแค่นั้นเองก็เข้าได้ปกตินะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ อ่าลงทะเบียนตรงภาษาจีนสีเหลืองนะครับผม ก็เป็นวันพีซเวอร์ชั่นใหม่ที่สุดแล้วนะ มาแบบไม่ขาดสายนะฮะใหม่ที่สุดแล้วตอนนี้ นี่อันนี้ก็เป็นฉากแรกเนาะ เป็นแนวนอนเลยครับน่าเล่นมาก มุมมองจากข้างบนลงข้างล่างนะฮะง่ายๆเลย เนี่ยจะสอนใช้สกุง skill นะฮะ อันนี้เวอร์ชั่น skill ของซันจินี่เท่จัดเลย ได้ buff นี่ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด store ไทยนะ พร้อมโค้ดแจก ใครไม่ติดภาษาเนี่ยเล่นได้เลย ภาษาจีนนะครับผม เออเข้า store ไทยแต่ไม่มีภาษาไทย เดี๋ยวรอมันมาอีกรอบนะมีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะอันนี้ เราเล่นภาษาจีนไปก่อนนะ ก็ถือว่า น่าเล่นมากๆนะ ใครเป็นสาวก แนววันพีซอย่างนี้ก็ไม่ควรพลาดนะ มาแล้วครับอันนี้แจกจริง ลูฟี่พระเอกก่อนเลย แหมนะ ดูท่าเตะครับดู ulti skill ก็น่าจะมีอยู่แค่สอง skill นะไปเยี่ยง นี่ครับหมัดยางยืด stun ได้ด้วยนะครับผม อ่ามันจะเล่นง่ายครับมีอยู่แค่ skill ธรรมดากับ skill นี้เนาะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะมีท่าไม่ตาย ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ยากหรอกครับไม่มีภาษาไทยก็ <laughs> เล่นเหมือนเกมทั่วๆไปนะ มาแล้วฮะสุดหล่อมาทุก เกือบทุกเวอร์ชั่นเลยนะ อย่าบอกนะมันตัวแท้เลยเนี่ยมีสี่ skill นะฮะ นี่เอาตัวนี้ลงไป สามดาวม่วงนะฮะถอยหลังไปหน่อย อ่าอันนี้เผ่าเดียวกันนะสีแดงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะผม โอเค เดี๋ยวมาดูมาดูจุดรีจุดใส่โค้ด อ่าด่านแรกจบแค่หนึ่งขีดสามเองครับง่ายมาก นี่ฮะตามเนื้อเรื่องเลยเจอเจ๊นะฮะ จัดไป โบบะโบบะเข้าไป นี่สหบาทาไร้เงา อ่ะใช้นี่ก่อนนะฮะหัวชมพูค่อยใช้ เฮ้ยกระเด็นครับผม เดี๋ยวดูหัวชมพูบัฟอะไรครับผม ไม่ต้องแปล ดูเอาก็รู้ปุ๊บเขาให้ เอช พี อ๋อฮิวนะฮะ ฮิวแบบต่อเนื่องครับคอยชัวร์หน่อย นี่ ก็เป็นฮิวนะแล้วก็หมัดยางยืด ก็ยังชั่ว เนี่ยกดกากบาทไป อ่าจบด่านหนึ่งแล้วโอ้ฉากสวยนะฮะ สีสันสดใสนะฮะเกมนี้ อ่าอันนี้เปิดใบฟรีนะครับผม โซโล่ครับผมร่างนี้ ก็มีสี่ skill อยู่นะ สายสัมพันธ์กับซันจิได้ด้วยนะครับผม นี่ นี่ตามในเรื่องเลยครับผม แสดงว่าเราไปช่วยมาแล้วหรือเปล่า นี่ครับเซิร์ฟอ่าสองแต่สองนะง่ายๆ ตามจริงใส่โค้ดได้แล้วมั้งเนี่ยฮะ นี่ครับ ใส่ครบสามตัวนี้จะได้ buff มานะครับ บูทำสวยมากนะฮะ เดี๋ยวดู skill โซโล ยังครับยังไม่ใช้ ปล่อยไปก่อน โซโลช้าเอ้าไป โอ้โห ชาร์จพลังแล้วก็ฟันเนี่ยผมแค่นั้นเอง ต้องให้ตัวเท่ๆกว่านี้ ปล่อยไปก่อนครับผม โอเค อ่ะน่าจะไปใส่โค้ดได้หรือยังนะผม ยังนะยังสอนอยู่ เดี๋ยวลองไม่ต้อง อ่าได้แล้วสองขีดหนึ่งกลับบ้าน เดี๋ยวดูนะที่ใส่โค้ด อันนี้มันเติมได้นะครับเติมได้ตัวนี้ไปเลยนะ หรือว่าอันนี้อ๋ออันนี้อันนี้ ได้ S นะผม เติมครั้งแรกได้ S จุดแดงๆรับให้หมดนะ อ้าว เดี๋ยวแปลก่อน อ๋อ อันนี้ปรับสูงสุดนะฮะ อันนี้ประกาศ ปิดเสียงดนตรีนะครับ อ่านี่ใส่โค้ดนะครับผมโค้ดก็ โค้ดยอดฮิตนะครับผมเดี๋ยวดูว่าใส่แล้วได้อะไรนะครับ หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดยอดฮิตเลยนะ เนี่ยโอ้ได้ของ <laughs> น้อยจังนะ โอ้โห จะมีไหมครับสิบใบนะผม มาสโตไตต้องแจกเยอะนะโอ้โห จะเป็นลมเลย แป๊บหนึ่งนะ หาไม่เจอนะ อีกโค้ดหนึ่งครับผม สิบใบไม่มานี่ฮาตึมเลยนะผม อ่าสิบใบนะอันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเปิดตรงไหนนะเกมมันไม่สอนแล้วก็งงๆนะ จิ้มทุกอันนะผมนี่ เจ็ดวันแจกด้วยนะนามินะครับผม New World จิ้มทุกอันสามารถเอาเพชรซื้อได้ตรงนี้ นะครับ มีตรงไหนกระดุกกระดิกอีกไหมนะฮะ อันนี้ อ๋อ เรามีตัวละครไหนแล้วก็รับของไปนะผมเนี่ย ห้าสิบเพชร อันนี้ยังไม่สนนะ อันนี้อะไร รายวันไดอารี่ครับ กระชาตรงไหนวะนี่ จดหมาย จดหมายห้าสิบใบนี่ไงความหวังของของ ของเราเนี่ยโอ้โหดีไงอยู่นี่เอง <laughs> โคตรไม่ได้เรื่องเลยจดหมายได้เรื่องกว่าเนี่ยเดี๋ยวดูที่เปิดกระชาเราอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไม่ใช่ครับ ตอนแรกมันพาไปเปิดกระชาตรงไหนวะท่าน อันนี้ทีมบัฟของเราเนาะตัวละคร กาชาตรงไหนวะ ชี้หายแล้ว ไม่เป็นไรครับกดดูตรงกระเป๋าก็ได้เดี๋ยวมันพาไปเอง นี่ครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย นี่หรือเปล่า เฮ้ยท่าน ตะกี้มันเปิดกระชาตรงไหนวะ อันนี้ย่อยนะเอาเวรกรรมนะ อ้าว กาชาเปิดตู้ตรงไหนแล้วเนี่ย ยังไม่เปิดหรือเปล่าวะเนี่ยกากบาท challenge เอาฮาตึมเลยอันนี้ นี่ไงโอ้โหหาตั้งนานอยู่ซ้ายมือนี่เองครับ ซ้ายมือหน้าจอซ้ายจอนะครับซ้ายจอ ช่วงหลังมาบ่อยมากนะนี่ สามนายพลนะอันนี้ธาตุแสงด้วย แสงนะเนี่ย สิบใบแรกมาขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะผม โอ้นี่เกลือนะผม เอส ดีกว่า มาแล้วครับไม่ต้องเติมนะครับผม มาแล้วครับผม โคตรฟุกนะฮะ ช่วงนี้ดวงดีนะผม มาอีกแล้วครับ S นะฮะโดฟามิโก้นะฮะ สายดาบไขว้ด้วยนะฮะ โอ้แจกในซองจดหมายนี่คุ้มเลย โค้ดไม่คุ้มเลยเอ้ยมาแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วท่าน นี่เลยนะพลังเพลิง เน้นสามตัวนี้ก่อน เกมมันยังไม่ให้อัพแล้วแต่เราอัพก่อนเลย เอาสักเลเวลสิบก่อนนะท่าน เดี๋ยวตัวอื่นไม่มีอัพนะ เดี๋ยวค่อยๆไป เรายังใหม่กับเกมนี้อยู่นะแถมไม่มีภาษาไทยด้วย อ่าพอ พอได้น้ำได้เนื้อ เอาไปลองก่อน นี่ด่านสองนะ ตัวไม่เกี่ยวข้องออกไปตัวฮิวต้องเอาไว้ก่อนท่าน นี่โอ้โหนี่ครับผม ให้พี่เขาให้พี่เขาอยู่หน้ากัน อ่านะครับผม อยู่หลังอยู่หลังไว้ อ่าแล้วก็ โดอย่าเปรี้ยวโดอย่าเปรี้ยวนะฮะ อ่านี่ พี่เขาอยู่คู่กับลูฟี่ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดู skill นะฮะยัง auto ไม่ได้นะ ดูกัน ใครขึ้นก่อนใช้ก่อนนะฮะ โอ้ยังไม่ได้ดู skill เลยนะชนะซะแล้วนะฮะ งั้นเราก็ไปจบด่านสองไปเลยนะฮะ เผื่อมันแจกของอีกนะผม น่าเล่นมากผมว่า เวอร์ชั่นใหม่นี้เดี๋ยวภาษาไทยมาเอ้ยภาษาอังกฤษมาก่อนแน่ๆนะ อดใจรอเลยเวอร์ชันนี้ ช่วงนี้วันพีซมาระนาวเลยนะผม โป๊ะปะโป๊ะปะ S ก่อนไป เอาครับเห็น skill S แล้วครับผมโอ้โหลูกไฟโคตรใหญ่นะ ตูมเดียวหัวเหลืองกระเด็นเลยครับผม เออมุมมองแบบนี้ก็โอเคเลยนะฮะ โอ้โหแจกกาชานี่ห้าสิบใบนะฮะ ได้แบบผมมาสามตัวนี่ก็หรูแล้วนะครับผม ที่เหลือก็หาตัวซ้ำเอาแล้วกันนะฮะ เนี่ยเกมเริ่มสอนในการอัพแล้วนะครับผม อันนี้อัพขอบ นี่บวกขอบ นี่แล้วใส่อาวุธนะครับผมตามนี้เลยง่ายๆอ่าตีบวกได้ด้วย นี่รูปหมัดนะรูปหมัด ใช้หินฟ้าตีนะครับผม แต่ช่วงแรกอย่าเพิ่งตีบวกนะเพราะว่าอาวุธมันน้อย เวอร์ชันนี้รอเลยไม่ถึงเดือนน่าจะมา ภาษาอังกฤษมาแน่ๆมา store ไทยไม่มีภาษาอื่นมาเฉย <laughs> แต่ก็เล่นได้ครับภาษาจีนก็สนุกดีใครชอบลองดูนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองโดฟานะฮะ skill โดฟา โอ้โหไม่ได้ลองตายก่อนนะ เอาให้จบเลยฮะมีด่านยากไหม ถือว่าทำดีมากครับน่าเล่นมากเลย ติดตรงภาษาใครติดภาษาก็ผมไม่ค่อยติดอยู่แล้วผมชิวๆ โอเค เจอแล้วครับด่านสุดท้ายนี่เลยตามเนื้อเรื่องเลย ใครชอบวันพีซไม่ควรพลาด ภาพสวยนะปรับสุดแล้ว ไม่เกลือนะกาชาห้าสิบใบนี้ได้สามตัวเลยนะ ไม่น่า up level เลยอะ <laughs> พอ up level ปุ๊บอันนี้เลยอะไม่ได้เห็นท่าไม่ตายเลยนะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ store ไทยนะ โค้ดไม่ต้องใส่ยังได้นะครับ <laughs> เอาเถอะใส่ไปเถอะนะครับผม นี่จะได้ของตามนี้เพชร chapter สาม chapter สี่ ตามข้างล่างเลยนะฮะ เดี๋ยวดูที่จะยากแค่ไหนนี่เจอนามิแล้วไป อ่าแล้ว auto คูณสองได้แล้ว เราเอา auto ออกก่อนนะเพราะเราอยากจะเห็น skill ของ ตัวอื่นนะ เอา โดฟามิโก้แยกร่างครับผมโอ้อย่างอย่างโหด skill โดฟามิโก้แยกร่างนะเห็นแล้ว สุดๆ <laughs> นี่รู้จักนามิแล้ว ได้นามิมาเป็นเพื่อนนะ เว็บนี้บาร์กี้เดี๋ยวผมเอาตัวอื่นออกก่อนอันนี้ออกก่อน ออกไปให้หมดนะเอสเห็นแล้วเหลือสองตัวนี้พอ นี่ใช้แค่สองตัวนะ เดี๋ยวผมโชว์ skill ให้ดูนะ คาตาคุเอ่อมันชื่ออะไรวะ ไอหัวฟูนะผม ชีพหาย โอ้โหเอาออกไม่ได้เลยครับแพ้นะเวรกรรมเนี่ย นี่มันจงใจให้เราอัพอยู่ดีครับผม อืม skill มาแล้วนะฮะ นี่ดาบอัพให้หมด ไม่ต้องตีบวกนะฮะ นี่ตี skill ได้ด้วยนะครับผม อ่ะยังไม่ได้ไม่เป็นไร นี่ตอนนี้ ไป ไม่ผ่านให้มันรู้ไปนะฮะ เออมาได้เห็น skill ของตัวนี้ละหัวฟู ไปเยี่ยงโอ้โหดาบน้ำแข็งนะ ก็ประมาณนี้ นะครับก็เอาไปเล่นกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม